คนที่จะได้จะพระจากผมนี่นะมึงต้องฟุกจริงๆนะราคาก็ไม่ได้ขายอะไรแพงๆเซียนปัจจุบันเนี่ยบางคนวิ่งเข้ามาเพื่อต้องการซื้อ
ครับ ครับ อ่า
ก็ต้องราคาผมอะ
คือเฮียเป็นคนกำหนดราคานั่นคือพระสวยและแท้
ถูกสมัยก่อนผมซื้อพระเนี่ยซื้อแต่ละคนนี่โอ้โหแบบว่าผมซื้อบวกกับเขาเนี่ยนะมากกว่าคนอื่นนะ3 เท่า
สมมุติพระ100,000
ผมซื้อ 300,000
โอ้โห
ไม่ใช่ไปถามรักศรีเกตก็ได้หรือถามใครในวงการก็ได้
นะ โอ้โห เป็นคนซื้อดีมากๆครับก็นักสะสมจะเป็นอย่างนี้นะฮะคือถ้าชอบราคาก็เป็นแค่ตัวตั้งเฉยๆเพราะเราชอบแบบนั้นเราก็ซื้อเลยใช่ไหมเฮีย
ฮะ ฮะ อยู่ที่การตัดสินใจครั้งแรกเท่านั้นใช่ป่ะ
อืม ใช่
พอตัดสินใจผ่านไปแล้วก็จบ
ขอให้สวยแล้วชอบ
ถูกแล้ว
แค่นั้น
เรามาส่องทุกวันทุกวันทุกวัน
โอ้มีความสุข
มันมีความสุขนะ เชื่อไหมคุณพรทุกวันนี้นะผมมีพระเยอะนะผมยังส่องพระทุกวันนะส่องทุกวันไม่ใช่ว่าโอ้โหมีแล้วก็เก็บใส่ตู้
ใช่ ครับ คือพระเครื่องเนี่ยคนวงนอกนะครับเนี่ยเขาจะมองว่าส่องอะไรกันทั้งวี่ทั้งวันแต่สำหรับเฮียเนี่ยเฮียส่องเพื่ออะไรครับ
ผมชอบพระมีพุทธคุณดีผมส่องทีไรนะผมก็เหมือนพุทธคุณมันจะเข้าตัว
อืม เข้า
มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ
เหมือนมีรัศมีเข้ามา ครับ
แล้ว